จะอ่านภาษาไทยให้ดูนะครับ ผิดแล้วขอโทษด้วยนะครับ
<laughs> อ้าวคำนี้
ลออางอลาง ลออางอลามเอกล่าง ลออางอลามโทลาง
โอเคเก่งมากครับ
รอเรือลออางอลาง ลออางอลางไม่เอกล่างลออางอลางไม่โทราง วอไอไม่ใช่วออายอวายวออายอวายไม่เอกวายวออายอวายไม่โทวาย
โอเค
แล้วต่อนะครับ ขออางอหาง ขออางอหางไม่เอกห่างขออางอหางไม่โทห้าง
โอเคครับ ขอ ขออะไร
สออาว
ขอไข่อ่ะ
ขออาวอขาว ขออาวอขาวไม่เอกข้าว
ขออาวอขาวไม่เอกอะไร
ขออาวอขาวไม่เอกขาว
อ่า
อันนี้มันไม่เหมือนกันขออาวอขาวขออาวอขาวไม่เอกขาว มันเหมือนกันนะแม่
ไม่เหมือนขออาวอขาว
ใช่ขออาวอขาว
อ่าแล้วอันนี้
ขออาวอขาว
ไม่เอก
ขออาวอขาวไม่เอกขาว
อ่า
อ๋อนี่คือขาวขาว
อันนี้คือขาว
ขาวขออาวอขาวนี่ไงพี่
อ่าใช่อันนี้ล่ะ
ขา ขออาวอขาวไม่ ไม่ ไม่เอก อะไรขออาวอขาวไม่ไม่เอก ขาว
อ่า
ขออาวอขาวไม่โทข้าว
โอเค
หอมอหออามอหา หออามอหาไม่ เอกข้าม
ไม่ใช่ครับ
หออามอหาไม่เอกข้าม
หออามอหาไม่เอกห่าม
เอาไม่ใช่ หออามอหาไม่เอกข้ามอามคืออะไรแม่
ห่ามห่ามก็คือแบบผลไม้ที่มันใกล้จะสุกอ่ะลูก
อ๋อแหละ
มันห่ามอ่ะอย่างเช่นแบบมะละ
มันโดนร้อนความร้อน
มะละกอแบบมะละกอสีเขียวพอมันใกล้จะสุกมันก็จะออกเหลืองๆอ่าอันนี้ล่ะ
โอเค ฟออายอไฟ
ฝออายอฝาย
ฟออายอไฟฟออายอ
น้องที่
ไม่ใช่นั่น
นี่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 อ่ะ
อืม
อันนี้
เบะปวดขี้
เอาไปเข้าห้องน้ำเลยลูก
ไม่จะเป็นคนเดียว
หอ อางอหาง
ไม่จะเป็นคนเดียวบทที่จะตายเนี่ย
หออาไม่ไม่ครับ ไม่ต้องแบบ หางหางหาง
โอ๊ย
อืม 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 และพาหนูเขียน ค่ะ ฟออายอฟา ฟออายอฝ้าย อะไรนะฟออายอฝ้ายฟออายอฝ้ายคือฝ้ายคืออะไรครับ
แม่ลูกกีดลูกกีด
เสร็จหรือยังครับ
อ้าวให้ครูดูนะ อันนี้
แม่ นิดเดียวพอครับแม่ หรอ
อันนี้อ่านว่า
โอเคครับ สองสามรอยสามรี
โอเค
อ่า จออำจำปอยปีจำปี
โอเค
ชออาชะนอยมีชะนี
โอเค
ฝออีฝี สอเรือเสือไม่โทเสื้อนีเสื้อฟออีฝี
ผีอะไรลูก
พอ
อยากไปเซเว่น
ฟอ ฟออีฝี ใช่ไหม
ใช่ครับ
สอเรือเสือไม่โทเสื้อบีเสื้อสีเสื้อ